โอ้โหโดนครับตัวนี้ ข้างตลิ่งเลยนะครับ กับอุ้ย ดิ้นแรงดีครับเนี่ย ม้วนหญ้ามาอีกแล้วครับเศษสวามเยอะนะครับ แรงดีครับตัวนี้ ส่ายแก้คันสีขาวนะครับ กับปลาช่อนยามเย็นครับ ส่ายแก้คันสีขาว เต็มๆครับผม สุดยอดมากครับ ฝากด้วยครับผม